สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับช่องแม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนเช่นเคยนะคะ วันนี้เข้าสวน เห็นไหมคะ มาดู บอนสีของแม่ใหญ่แอ๊กนะคะนับวันยิ่งจะสวยขึ้นทุกวันนะคะ ตอนนี้โตขึ้นล้นกระถางแล้วค่ะ ล้นกระถางยางตีนรถแล้วสวยงามมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาชมอีกรอบหนึ่งวันนี้แม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนนะคะ จะมาใส่ปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยที่ใส่ก็จะเป็นปุ๋ยคอกนะคะ เดี๋ยวไปดู ทางโน้นก่อนนะคะ เดี๋ยวไปเอาปุ๋ยมาใส่ก่อนนะคะ แม่ใหญ่แอ๊กก็จะมาเอา ปุ๋ยคอกนะคะ อันนี้ปุ๋ยคอกเก็บไว้เป็นประจำนะคะ จะหมักไว้ในกระสอบนี้เลยนะคะ อ่า ก็จะเปิดปากถุง จะไหลลงตรงนี้ เอาง่ายนะคะ เปิดปากถุงกระสอบออกแล้วก็จะไหลลงในกระมัง
เพื่อความสะดวกนะ ก็จะแบ่งใส่กระถางเล็กนะคะ
ก็จะตักใส่ กระถางเล็กๆไปแบ่งใส่เลยนะคะ ปุ๋ยคอกเป็นปุ๋ยธรรมชาตินะคะ
ก็จะตักแบ่งๆเทใส่ลาดๆลงไปเลยนะคะ
โรยๆเข้าไปเลยนะคะ ตรงกลางกระถางก็โรยเข้าไปเลยนะคะ ใส่ให้ทั่ว ตรงนี้แม่ใหญ่แอ๊กก็จะพยายามปรับให้เป็นขอบขึ้นนะคะ เพราะว่ามันเป็นที่โล่ง แล้วก็เดินไปเดินมา มันอาจทำให้เหยียบต้นบอนต้นเล็กๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ วันนี้ก็จะมาใส่ปุ๋ยโซนนี้ด้วยนะคะ แม่ใหญ่แอ๊กก็จะใช้ แผ่นไม้เชื้อราเก่าๆที่เขาไม่ได้ใช้แล้วนะคะ มาตั้งทำขอบขึ้น แล้วก็จะมีอิฐบล็อกที่เหลือ เดี๋ยวจะค่อยปรับค่อยเปลี่ยนไปนะคะ ตอนนี้วันนี้ก็จะมาใส่ปุ๋ยซะก่อน เพราะว่าช่วงนี้อยู่ในระหว่างกำลังปรับปรุงสวนด้วยนะคะ แต่ก่อนไม่เคยมีวัสดุแบบนี้กระมังอะไรพวกนี้นะคะ วันนี้เอามาฝากไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ แต่ต่อไปมันก็จะเป็นแปลงดอกไม้สวยๆนะบริเวณตามขอบนะคะ ตรงนี้มุมนี้นะคะ บอนสี ส่วนนี้เกิดขึ้นก่อนนะคะ ก็จะมาทำความสะอาดแล้วก็ดูแลนะคะ เนี่ยอันนี้เพิ่งเกิดที่หลังนะคะเป็นหัวบอนที่ฝังอยู่ในดินก็เนื่องจากว่า ปีนี้ฝนมาช้าอย่างที่เคยเล่าให้ฟังในคลิปที่ผ่านๆมานะคะอันนี้โตก่อนซึ่งเราไม่ได้รดน้ำมันยุบหัวลงไปนะคะ เนี่ยกำลังจะเกิดขึ้นก็จะมาทำขอบแบบนี้ให้นะคะเพื่อเวลาเดินไปเดินมามันก็จะสะดวกขึ้นไม่ต้องมาเหยียบนะคะนะ เอ่อจะสังเกตเห็นได้ว่าตรงนี้นะคะ เอ่อ กำลังจะมีหน่อบอนสี เกิดขึ้นมาอีกหนึ่งหน่อนี่ไงคะเพราะว่า ตรงนี้ดินมันแน่นนะคะสังเกตดูที่ดินจะเป็นหินทั้งนั้นนะคะ เราปลูกทิ้งไว้เนี่ยก็ยังมีเห็ดปวกเกิดขึ้นมาด้วยนะคะหนึ่งดอก <laughs> ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ อ่าเดี๋ยว เนี่ยตรงนี้มันเป็นหลุมนะคะดินมันทรุดก็จะพยายามเอาดินมาถมใส่ทีละนิดนะคะ ตรงนี้เห็นไหมเป็นรูอยู่ วันนี้ก็จะใส่ปุ๋ยคอกนะคะ ปุ๋ยคอกไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่บริเวณใกล้ๆโคน เดี๋ยวพอฝนตกมา ก็จะ ซึมๆลงไปในดินบอนก็จะได้กินปุ๋ยจากปุ๋ยคอกนะปุ๋ยคอกเป็นปุ๋ยธรรมชาตินะคะ แต่ดั้งแต่เดิมนะคะ ก็ใช้ปุ๋ยคอกมาส่วนใหญ่นะคะในบ้านสวนนี้ต้นไม้ก็โอเคดีอยู่ บางต้น ก็เจริญเติบโตเร็วบางต้นก็เจริญเติบโตช้าก็ขึ้นอยู่กับ ดินนะคะตรงนั้นว่ามีวัตถุธาตุมีสารอาหารเยอะไหมนะคะก็มีสัตว์มากัดกินอยู่บ้างนะคะตรงคือส่วนมากจะเป็นหอยทากนะคะ ก็จะใส่ปุ๋ยกระจายกระจายไว้นะคะ ไม่ได้ใส่ราดในโคนต้นนะคะ เอาใส่ปุ๋ยคอกเอาวางไว้ใกล้ๆนี่เลยค่ะรอบๆต้น รอบทรงพุ่มทรงใบนะคะเดี๋ยวรากเขาจะออกไปหากินเองนะคะถ้าเราใส่เยอะ เกรงว่าปุ๋ยมันจะเค็มมากขึ้นนะเป็นปุ๋ยสดเลยนะคะที่เราหมักใส่กระสอบเอาไว้นะคะ อันนี้ ก็จะใส่ไปเรื่อยๆเนี่ย วัน เดี๋ยวโตขึ้นมาเรื่อยๆแม่ใหญ่แอก็จะอัปเดตให้ดูนะคะนี่คือการ ปลูกบอนสีไว้ใน พื้นดินธรรมดาก็สามารถที่จะทำให้สวยและโตได้นะคะ หลังจากที่ใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ปุ๋ยคอกแม่ใหญ่แอ๊กก็จะเอาเอ่อ เปลือกมะพร้าวที่สับแล้วที่เป็นชิ้นเล็กๆน้อยๆนะคะ มาคลุมหน้าดินเอาไว้นะคะ ต่อไปจะดูแล ไว้อย่างสวยงามเลยนะคะ เพื่อให้บอนสีของเรา สวยเจริญเติบโต เร็วขึ้นนะคะ ก็จะหา วัสดุ เปลือกมะพร้าวมาคลุมเอาไว้ ตรงนี้ก็จะเป็นแปลง บอนสีนะคะ เดี๋ยวจะค่อยปรับค่อยพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ ปลูกไว้แล้วก็ เพื่อความสวยงามเพื่อให้บอนสีโตเร็วนะคะ ก็ต้องดูแลเป็นพิเศษนะคะ อยากได้มุมบ้านสวนสวยๆนี่เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ ถ้ามีหญ้าก็ถอนออกนะคะหญ้าเอาออกนะคะเนี่ย ถอนออกไปเลยหญ้า ตรงนี้จะค่อยๆปรับไปแล้วก็จะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมอยู่เรื่อยๆนะคะ จะค่อยๆเอา เปลือกมะพร้าวหาเศษวัสดุหญ้ามาคลุมนะคะ ถ้าเราไม่มีกระถางใส่นะคะ เราก็ปลูกในพื้นดินได้นะคะ ข้างรั้วข้างบ้านข้างกำแพง ก็ทำให้สวยงามได้นะคะ อันนี้วันนี้ยังไม่ได้รดน้ำเพราะว่าวันนี้ฟ้ามืดครึ้ม คิดว่าฝนก็คงจะตกถ้าฝนไม่ตกแล้วค่อยเอาน้ำมารดทีหลังนะคะ อันนี้ เพราะยังไงก็ บอนสีกลุ่มนี้ก็จะทนอยู่แล้วนะ เป็นบอนสีที่เกิดจากธรรมชาตินะคะ สำหรับวันนี้ใครรักใครชอบดูแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ เดี๋ยวทำคลิปใหม่ให้ชมต่อไปนะ รอชมคลิปหน้านะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ